ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pi Snapshot นะครับ ประจำวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้จะมาคุยเรื่องอาจจะเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นหรือไม่ เดี๋ยวคุณลองตัดสินใจดูแล้วกันว่า Will เอ ไอ replace human job ก็คือ เอ ไอ หรือว่าหุ่นยนต์ humanoid เนี่ย robot เนี่ยจะมาแทนมนุษย์ได้หรือไม่อ่ะเข้ามาดูในสไลด์นะครับ อันนี้ก็เป็นรูป
อันนี้คุณคุณกวี
รูปว่าเนี่ยเข้ามาติดต่อแล้วก็มีพนักงานซึ่งเป็นหุ่นยนต์
ครับ
ในอนาคตหุ่นยนต์คงสวยกว่านี้นะครับเดี๋ยวเขาคงเอาเนื้อหนังมาหุ้มครับถามว่าจะ replace ได้ไหมอ่ะเรามาดูกัน ทุกเรื่อง .com ก็เคยเป็นรูปนี้
ครับ
เทคโนโลยีที่ดีอย่างคอมพิวเตอร์ personal personal computer ธรรมดา ตั้งแต่สมัย Steve Jobs ตอนนั้นก็จะบอกว่าถ้ามีคอมพิวเตอร์แล้วมนุษย์จะตกงานอ่ะถ้าจำกันได้ มี .com แล้วเดี๋ยวมนุษย์จะตกงาน
มี Excel นี่ก็เสี่ยงตกงานอยู่
อ่าใช่ คือทุกอย่างนักบัญชีจะตกงานเพราะมีโปรแกรม
อา อา
อ่าคือมันมีอะไรเยอะไปหมดนะครับอ่าก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะมี .com ก่อนหน้าที่จะมี personal computer มันก็จะมีเรื่องอื่นๆนะครับ เช่นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน หรือว่าเซมิคอนดักเตอร์ตัวแรก หรือแม้กระทั่งโทรทัศน์ หรือแม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่ มันเกิดประเด็นนี้อยู่มาตลอดเวลา แต่เดี๋ยวผมจะไปสรุปนะ และอะไรที่ทำให้เรื่องเหล่านี้มันผ่านไปได้ และสุดท้ายจะแทนมนุษย์ได้ไม่ทั้งหมด และมนุษย์ก็จะกลับมาเทคโอเวอร์ใหม่ และก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาทดแทน แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับเข้าสู่สิ่งที่ว่าเดี๋ยวมันมนุษย์ก็จะกลับมาใหม่ เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมยังไม่คิดภาพถึงขนาดเราจะเป็น Terminator นะนะครับ
ที่มันมายิงเราอะ
ยังเดี๋ยวที่มันมายิงเรา ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับคือวงจรของทุกทุกเทคโนโลยีทุกทุกสินทรัพย์ ทุกทุกวัฒนธรรมละกันทุกทุกสิ่งมีชีวิตด้วย สิ่งมีชีวิตในโลกนี้ก็สูญพันธุ์ไปแล้วห้าชนิด แล้วมนุษย์ก็จะสุดท้ายก็จะต้องสูญพันธุ์เป็นชนิดที่หกนะฮะเพราะฉะนั้นยังไงยังไงโลกก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเอาเฉพาะที่เป็นราคาสินทรัพย์ก่อน phase มันมีอยู่สี่เฟส
อา
นะสี่เฟสนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตอนเฟสสุดท้ายก่อนที่มันจะลงมา ไม่ใช่เพราะว่าตัวมันไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่เพราะตัวมันไม่ดี แต่ตัวมันทำลายตัวเองครับ งงไหมอ่าเดี๋ยวคุณจะเข้าใจ ไม่ใช่ตัวมันไม่ดี แต่มันดีจนมันทำลายตัวมันเองครับ ช่วงแรกเขาเรียก stealth phase stealth เนี่ยก็คือเครื่องบิน stealth อะครับของสหรัฐอเมริกาก็คือหลบเรดาร์ได้
ซ่อนตัวเหรอ?
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีคนเข้าไปลงทุนหรอกนะครับ
อา
แล้วคนที่ลงทุนตรงนี้ก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตบริษัทที่เขาไปลงทุนหรือเทคโนโลยีที่เขาไปลงทุนน่ะมันจะรอดไม่รอด
ครับ
แล้วก็หลายบริษัทก็เจ๊งไปนะครับ อีตรง stealth phase เนี่ยครับ แต่ก็จะมีพวก smart money เท่านั้น เช่นใครครับอีลอน มัสก์ เช่นเซอร์เจอร์บริน เช่นสตีฟจ็อบ เช่นวอร์เรนบัฟเฟตแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้มาลงเยอะนะ ก็ลงมาบางส่วน พวกนี้ก็จะเป็นนักลงทุนที่แสวงหาอะไรใหม่ๆ แต่ใช้เงินไม่เยอะ ไปลงทุนก่อนพร้อมเจ๊งไปกับมัน
โอ้สตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าพร้อมเจ๊งไปกับมันนะครับ พวกสตาร์ทอัพใช่ อย่างอย่างเซอร์เจอร์บรินไปลง ดี เอ็น เอ and Me หรือ twenty-three and Me อะไรสักอย่างหนึ่งก็คือพูดง่ายๆ ไปแก้ ดี เอ็น เอ ในขณะที่ยังเป็นไข่อยู่ในท้อง
อ่า
เพื่อไม่ให้เด็กเกิดมามีโรคทางพันธุกรรม
อืม
ซึ่งเจ๊งไปแล้ว <laughs> ซึ่งเจ๊งไปแล้ว
เมื่อก่อนนี้คำว่าสตาร์ทอัพมันบูมมากเลยนะ
อ่ามันบุกตอนนี้เมื่อก่อนใช้คำว่า entrepreneur
เอออองตัวเปนเนอร์
ไม่ได้ใช้คำว่า startup อ่าซึ่งตอนสมัยผมเรียน entrepreneur ซึ่งมันก็เก่ามากแล้ว ก็มาเป็น startup เปลี่ยนให้มันใหม่ไปอย่างนั้นแหละครับ เด็กๆ เอ้ย มันก็คือเรื่องเดิมนะครับ
อ่า
มันมีมา peak แล้วมันก็ไป
ครับ
เข้าสู่ช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงที่ เฮ้ย มันเริ่มดีขึ้นเว้ยมันเริ่มมีคนทำตามมากขึ้น
อ่า
มันเริ่มมีบริษัทที่ทำธุรกิจที่เป็น new technology มากขึ้นคำว่า new technology นี่อาจจะหมายถึงยารักษาโรคก็ได้นะครับ อาจจะหมายถึง biotechnology ก็ได้นะครับ อาจจะหมายถึงอาหารก็ได้นะครับ
ครับ
นะครับ คือมันหมายถึงได้ทุกอุตสาหกรรมเพียงแต่ว่าตอนนี้เราเห็นชัดที่สุดคือ เอ ไอ ดอท คอม อะไรพวกนี้แค่อยากเห็นภาพที่ชัด แต่เรื่องอื่นๆในอุตสาหกรรมอื่นอย่างสื่อสารก็ได้นะครับนะครับมันได้ทุกอย่างรถยนต์ก็ได้นะครับ ได้หมดนะทุกอุตสาหกรรมมันอยู่ในภาพนี้ได้หมดนะฮะ เริ่มมีคน aware แล้วอย่างเช่นรถไฟฟ้าก็ได้ เริ่มมีคน aware แล้วเริ่มมีหลาย ๆ บริษัทเปิดแล้วสตาร์ทอัพเริ่มมีคนเห็นแล้วว่าเฮ้ยมัน work เว้ยคราวนี้นักลงทุนสถาบันจะเข้ามาละนะยังไม่ทั้งทุนรายย่อยนะนักลงทุนสถาบันพวกแวนการ์ดแบล็คล็อกนะครับ
อ่า เริ่มมาเริ่มมาแล้ว
กสิกรไทยแล้วก็บล Pi นะครับ
บรพายอยู่ฝั่งไหนเฟสไหน
เริ่มเห็น เราเราแบบเราเราอยู่ใน phase นี้ฮะ
ไอ้เหี้ย
กำลังมาแล้วอ่า
กำลังมากำลังมา
แล้วพอมันเริ่มเห็นอ่ะหุ้นก็ขึ้นมาแต่ก็ยังขึ้นได้ไม่เยอะ
อ่า
นะครับ ขึ้นได้ไม่เยอะ จนถึง phase ที่เรียกว่า mania phase mania คือแบบแตกตื่นละคำว่าแตกตื่นก็คือสื่อเริ่มให้ความสนใจละ
อ่า เมามาแล้ว
เริ่มเริ่มมีแรงกระตุ้นละ
ครับ
เริ่มแบบโอ้ยแบบคล้ายๆไงอะตลาดแตกละเริ่มเฮ้ยไอ้ เอ ไอ เอ ไอ dot com dot com เฮ้ยโอ้ย
ก็เหมือนคือเหมือนตอน
ยารักษาโรคใหม่ไวยากาเฮ้ยไอ้ personal computer เล็กลงแล้วเว้ยไอ้แท็บเล็ตไว้สมาร์ทโฟนเว้ยห้าจี
กินอยู่ใช่ไหม
ไว้ หก จี เว้ย
กินอยู่ใช่ไหม
ฮะ
แวก้า
กินอยู่ฮะ
<laughs>
กินวันละเม็ด
อ่า
ไม่เห็นยาบำรุงใช่เหรออ่ะฮะก็ตกใจก็คือคือมันแตกตื่นแล้วว่ามันภาวะที่
ก็คือเหมือนเหมือน เหมือนตอนเหมือนประมาณตอนนี้
ตื่นอะ เออมัน
อ่า
ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้คุณก็สนใจแล้วก็นักลงทุนรายย่อยเข้ามาแล้วครับ นั่นเลยแล้วก็มากรีดแล้วครับ
เอาเนี่ยตอนเนี้ยตอน
แล้วก็เกิดภาพลวงตาละ
อ่า
ภาพว่าเฮ้ยแม่งจะไปต่อ
ไอ้พาแล้ว
โดยลืมคำหนึ่งว่ามันจะกินตัวเองเดี๋ยวจำไว้นะคำว่ามันกินตัวเองคืออะไร
อ่า
แล้วก็มันคือโลกใหม่
เจ็ดเคเนี่ยแหละ S curve ไหม
แม่งสุดยอดแล้วทุกคนในโลกนี้มันคิดเหมือนกันหมดแล้ว
อ่า อ่า
แปดพันล้านคนคิดเหมือนกันแล้วว่านี่แม่งคืออนาคตมึงต้องมีแล้วแล้วแม่งก็เข้าสู่การกัดกินตัวเอง แล้วก็เข้าสู่ ภาวะปกติ
ไอ้การกัดกินตัวเองก็คือ bubble มันแตกปะ
แต่อ่ะแต่ bubble แตกมันต้องมีผลแล้วมันทำไมมันกัดกินตัวเองเดี๋ยวดูไปทำไมมันกัดกินตัวเองเทคโนโลยีมันมักจะกัดกินตัวเองนะครับแล้วสุดท้ายก็กลับเข้าสู่ปกติแล้วก็จะมีอันใหม่
อ่า อ่า และแล้วก็จะเข้าสู่ take off อีกรอบหนึ่งเหรอ
อ่าใช่แล้วก็จะมีอันใหม่ซึ่งไม่ใช่ เอ ไอ แล้วนะไม่ใช่ ดอท คอม นะอ่าไม่ใช่ personal computer นะไม่ใช่ยาใหม่ๆนะไม่ใช่รถไฟฟ้าใหม่ๆนะไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ๆนะ
ยังคิด ตอนนี้ยังมอง ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะมันจะคืออะไร
อ่าซึ่งเดี๋ยวอนาคตอาจจะเป็นควอนตัม whatever ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแต่มันก็จะมีใหม่อะไรใหม่ๆเมื่อก่อนนี้โทรทัศน์ก็เป็นเป็นเป็นภาพนี้เหมือนกัน
อ่า
ทีวีวิทยุก็เคยเป็นภาพนี้เหมือนกัน
แล้วมันก็กินตัวเอง
คลื่นแล้วมันก็กินตัวเองอ่าเดี๋ยวมันกินตัวเองกินยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่าแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่า อ่า
Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Pi Security Channel ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าหน้าใหญ่หน้าใหญ่อ่าวายสวยๆวายสวยๆอ่า
เดี๋ยวผมจะตั้งใจทำข้อมูลดีๆมาให้นะครับ
ช่องไหน
โคตรออนเลย
วีนเว
อ่ะวันนี้เราอยู่ในช่วง mania ไหม
ไหน
จะอยู่ในช่วง mania ไหมก็ต้องมาดูก็ต้องมาดูเรื่องนี้
เอาดิเอา ให้ให้ท่านผู้ชมเดา
ก็ต้องมาดูรูปนี้ว่าระหว่างตั้งแต่เราผ่านวิกฤต subprime มาเป็นต้นมาเนี่ย เอส แอนด์ พี กับหุ้นในเซมิคอนดักเตอร์มันวิ่งไปด้วยกัน
ไอ้แวนอีกนี่คืออะไรเนี่ย
อ่า VanEck ก็คือตัว อี ที เอฟ ที่รวบรวมหุ้นเซมิคอนดักเตอร์เช่นที
อ่า
เอส เอ็ม ซี Nvidia เอ
อ่า
เอ็ม ดี
ครับ
อ่าประมาณนี้ที่อยู่ในอยู่ในอยู่ในกองทุนนี้
ครับ
มันก็จะเหมือน phase นี้ครับ
อ่า
เห็นไหม
อ่า
เหมือน phase นี้เห็นไหม
อ่า
อ่าตรงเนี้ยช่วงเนี้ยคือ phase
โอ้โหตอนนี้
stealth phase
ไอ้กราฟแวนอีกนี่คือนี่จะอือหือ
อืมแต่คุณพูดง่ายๆถ้าคุณรู้งี้
ก็กูไม่รู้ไง
กูไม่รู้ถ้ากูแล้วกูรู้นี้กูก็เก็บ
<laughs> กูไม่รู้
Google เก็บ Meta เก็บ
อ่ะ
Elon Musk เก็บเอ่อ Amazon เก็บ Nvidia
ตอนนั้นตอนนั้นเก็บอะไรอยู่ ซี พีโอ
เอ่อเอ่อ ซี พี โอ เก็บอ่าอะไรนะ
บี ดี เอ็ม เอส
มิน
มิน
<laughs> บำรุงราษฎร์อะไรแถวเนี้ยโง่โง่งงงอยู่แถวนี้นะครับพวก
อ่า
stealth เนี่ยเขาเก็บละพวก smart money เขาก็เก็บไว้ก่อนครับ
อ่า มันไม่มีใครรู้นะพี่นะจุดนั้นอ่ะ
อ่าช่าง ช่างมันเถอะจนถึงปี สองพันสิบเก้า หลังโควิดปุ๊บเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยมันขึ้นมาจากปี สองพันสี่ ขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เอส
อ่า
แอนด์ พี ขึ้นมา สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลต่างห่างกันถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มากก็น้อยโซนนี้แน่นอน
Public นี่ก็มัน Public แล้วตอนเนี้ย
อ่ะมันก็ชัดเจนว่า เอ ไอ Semiconductor มานะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้แน่นอนแต่รูปนี้เป็นรูป
นะ มาเนียมาเนีย
.com
อ่า
.com ก็มีเหมือนกันครับมี Stealth Phase
อ่า
มี Awareness Phase พวกสถาบันเข้ามาซื้อมี
อ่า
Mania ก็คือพวกรายย่อยและสุดท้ายมันกินตัวเองเดี๋ยวไปดูนะครับมันกินตัวเองเพราะอะไรนะครับถามว่าวันนี้มันจบรอบแล้วหรือยังคือมัน
อ่า
mania ตรงไหนผมว่ายังไม่ถึงจุดสูงสุด
คืออ่ะถ้าเกิดกลับไปรูปแรกอ่ะกลับไปรูปแรกกลับกลับไปมันประมาณแบบประมาณกรีดประมาณกรีด
อ่า อืม ผมว่าแถวเนี้ย ผมว่าแถวนี้
อ่า
ผมว่าแถวนี้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าหุ้นไปต่อนะฮะ
ครับ อ่าอ่า
หุ้นไปต่อนะครับถึงแม้ว่าจะขึ้นมาขนาดนี้แล้วแต่ทำไมผมคิดว่าไปต่อผมคิดว่า
ครับผม
mania มันยัง mania ได้ต่อ
อ่าอ่า
อ่าเพราะอะไรหนึ่ง
เพราะอะไร
การลงทุนใน เอ ไอ ยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อ่า
การลงทุนใน Data Center ยังไม่หยุด
ครับ
มันยังขึ้นไปได้และตอนนี้เนี่ย NVIDIA ก็ออกมาพูดแล้วแล้วก็หลายๆบริษัทออกมาพูดแล้วว่า ยังโตได้อีกเยอะ
อา
อ่ะเพราะฉะนั้นมันยังโตได้อีกเยอะไม่เถียงครับอยากจะโตเท่าไหร่โตไปแต่รู้ว่ามันโตมาเยอะแล้วนะ ในด้าน เอ ไอ ที่ลงทุนอันนี้ก็เป็นการบอกว่า mania ยังไม่จบ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดว่ากูอยู่ stage ตรงนี้ media รู้หมดแล้ว เอ ไอ มึงไปถามแม่ค้าขายขนมจีนยังรู้เลย
ใช้ เอ ไอ ช่วยหรือเปล่าเออ <chuckles> ช่วยขนมจีน
ใช้ เอไอ อ่าทำยังไงให้ทำยังไงให้ขนมจีนอร่อยเออเขียนพงเขียนพร้อมเรียบร้อยนะฮะอ่ะแล้วที่สำคัญก็คือว่าการ
ได้เลยครับ อา
adoption ของการ A ของบริษัทที่ใช้ เอ ไอ เนี่ยมีบริษัทที่ตอบรับมาว่าใช้ เอ ไอ บ้างแล้วหรือยังใช้กี่เปอร์เซ็นต์ในบริษัทตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังน้อย
อย่างน้อย
อ่า
อา
พูดง่ายๆถึงว่าบอย่างไปถามว่าอย่างถามถ้ามาถาม ซี อี โอ ของเรา
เฮ้ย ก็เริ่ม ๆนะ
วันนี้บล.Pi ใช้เอไอ
เริ่ม ๆนะ
เท่าไหร่ก็ก็ประมาณสักห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
ก็นิดหนึ่ง อา
อ่าเราเริ่มใช้ เอ ไอประมาณนี้ก็จะเป็นการสอบตอบคำถามซึ่งล่าสุดเนี่ยจากเดิมมันอยู่ที่ประมาณแค่สองปีที่แล้วอยู่
อา
สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็โตมาเท่าตัว
อา แล้วคำถามคือเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ
นี่สูงหรือน้อย คือ
ไม่รู้
เออ เนี่ยมันไม่รู้ไงเออมันไม่รู้ไง
อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีคำตอบว่ามันกัดกินตัวเองมันกัดกินยังไงเพราะงั้นคือวันนี้มันยังไม่มีคำตอบว่ามัน
อา
peak ของ mania
เออ
ยังไม่มีคำตอบและผมก็คิดว่ายังไม่ peak
ครับ
ดังนั้นหุ้นยังขึ้นต่อนะครับ
อา
enjoy ฮะ enjoy กับขาขึ้นไม่ได้ว่ากัน
อา ๆ ๆ
กำไรของบริษัทจดทะเบียนในกลุ่มเทคโนโลยี
ก็ยังดีนี่
ก็ยังขึ้นอยู่ครับ
อา
เน่งก็เห็นทุกวัน
ครับ ก็ถืออยู่ครับ
ประกาศออกมาแม่งก็โตทุกวัน
ถืออยู่ <laughs>
เออกำไรแม่งก็ดีกำไรไม่ดีแต่ขาดทุนค่าเงินสมหน้ากำไร
อา <laughs>
กำไรก็ดีปันผลก็ยังปันผลปันผลน้อยเพราะต้องเอาเงินไปลงทุนใน
ครับ
เอ ไอ เพราะฉะนั้นใน
อา
mania phase ยังไม่จบครับแต่สิ่งที่ต้องมันกัดกินตัวเองคือรูปนี้ครับ
อ่า อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาแชร์กันรูปนี้สำคัญมากมันกำลังกัดกินตัวเองอยู่และทุกรอบของเทคโนโลยีมันจะกินตัวเองครับเออเคยดูเอาดูนี้ก่อน
เอา
คุณเคยดูเคยดูสารคดีที่เอาแบคทีเรียเอาไว้ในแก้วทดลองบีเกอร์เขาเรียกบีเกอร์มาดู
อา
แล้วจากหนึ่งตัวมันก็จะแยกเซลล์ไปเรื่อยๆ
อา
จนมันแบคทีเรียเนี่ยมันเต็มแก้วจนมันจนมันไม่สามารถจะขยายตัวได้อีกแล้ว
ไม่เคย ไม่เคยดูครับ
แม่งก็แดกกันตัวเอง
อา
พอมันแดกกันเองจุดปมมันเหลือแล้วก็แบคทีเรียก็ตาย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 ไปเลยจนเหลือไม่กี่เซลล์แล้วมันก็ขยายขึ้นมา
พูด พูด พูดทำลายตัวเองดีกว่า แดกกันน่าเกลียด
กินครับ
เออ กิน
กินครับกินตัวเองซึ่งอันนี้คือการทดลองในวิทยาศาสตร์เป็นธรรมชาติ
อา ครับ
เทคโนโลยีผมบอกอย่างนี้มันไม่ใช่แค่ เอ ไอ นะครับมันทุกเทคโนโลยีนะครับหนังสือที่ร้านหนังสือหายไปนั่นก็เทคโนโลยีนะครับทำด้วยแท็บเล็ต
ถ้า ถ้าถามผมนะพี่ ก็คือไอ้เทคโนโลยี คือเทคโนโลยีเดิมอะ มันมีเทคโนโลยี เทคโนโลยีใหม่เข้ามา
คือมันกัด
มันก็เลยกินตัวเองไง
มันกินตัวเองเพราะอย่างนี้ครับอ่ารูปต่อไปอันนี้ชัดเจนมาก
เออ อา
วันนี้เนี่ยการลงทุนของ เอ ไอ เมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจเมื่อกี้ที่เราที่เราคุย
เซนสิ
เอ ไอ spending ตรงนี้ครับ
อา ๆๆ
เอ ไอ spending ตรงเนี้ย
อาเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง?
เมื่อเทียบกับขนาดเลขตัวเลขมันขึ้นอยู่นะครับแต่พอเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจเนี่ยมันแซง การบริโภคของภาคประชาชนประชาชนเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจคือเส้นสีฟ้า
เส้น หมายถึงเส้นสีเหลืองเหรอ
เส้นสีเหลืองแซงแล้วครับ
อ่า
พูดง่ายๆหมายถึงว่าตอนนี้บริษัทลงทุนใน เอ ไอ มากกว่าประชาชนหรือภาคประชาชนที่บริโภค
อ่า
สินค้า
แล้วมันสะท้อนว่า
สะท้อนว่า เอ ไอ ที่มึงลงทุนเนี่ยกำลังไปทำให้การบริโภคลดลงครับ
อ่าโอเค
เพราะอะไรฮะเอางี้ฮะบริษัท Pi อ่าบล Pi เอาเอาเอาบล
อ่าอ่า
Pi นะครับ
เฮ้ยยกเอาคนอื่นดิ
เอาบลอ่าวาย
บลกวีบลกวี
บลกวีนะอ่าบลกวี
อ่า บลกวี
บอกว่าจะลดคนลงครึ่งนึงเอาเอาแค่บริษัทเดียวนะจะลดลงครึ่งหนึ่งเพราะจะเอา
อ่า ปึ๊บ
เอ ไอ เข้ามาแทนที่
อ้าว
อ่าจะยุบแผนกนี้ทิ้งเลยเพื่อจะให้
ไอเหน่งก็ตกงาน
เอ ไอแทนที่ไอเด็กที่อยู่ในบริษัทนี้ก็จะหายไปครึ่งหนึ่งตกงาน
เช่นเช่นผม
อ่าซึ่งไม่ใช่มึงแล้วไงเขาไม่ใช่บล Pi เป็นบลวีอ่า
<laughs> อ่า
ซึ่งพนักงานที่ตกงานครึ่งหนึ่งของบริษัทนี้
จะเอาอะไรแดกอะ
เราจะเออ
<laughs> โทษโทษที
จะเอาอะไรกิน
โทษที
ตกงานไปหางานใหม่ก็ไม่ได้
โทษทีครับ
หางานใหม่ไม่ได้แล้วก็ไม่มีเงินไม่มีเงินก็ต้องประหยัดหรือบางทีก็ไม่หาอะไรกินไม่ได้ก็ต้องมีพึ่งรัฐรัฐบาลก็ซวยนะ
อ่า อ่ากูก็ซวยอีก
เพราะฉะนั้นรัฐบาลเองก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าลงเยอะเพราะฉะนั้นกูไม่สนับสนุนการลงทุน เอ ไอ กับมึงละ
อ๋อ
เพราะว่าคือมันก็จะเป็นทั้ง ดอทคอม มันก็จะเป็นทั้ง อี วี เห็นสังเกตไหมครับว่า อี วี วันนี้รัฐบาลจีนก็เลิกสนับสนุนแล้วครับเพราะมันเริ่มกินตัวเองเพราะกูเริ่มไม่ไหวแล้วในการที่จะ
กูไม่เอาแล้ว
support มึง
คือแบกไม่ไหวแล้วอ่า
เออแค่นั้นเองแล้วก็ไอ้คนตกงานจากธุรกิจไอ้สันดาปเนี่ยมันตกงานมาเรื่อยๆจนไม่มีจะกินแล้วใครจะไปซื้อรถใหม่
เออเออ
อ่าเพราะฉะนั้นเอ ไอ มันมาเนี่ยเอาบอกเอาแทนไปเลยเต็มที่เอาพนักงานของบลวีเนี่ยครึ่งนึงแทนด้วยหุ่นยนต์แทนด้วย
เออเออ อ่าคือมึง
เอ ไอ
มึงลดคอร์สให้เต็มที่เลย
เอออีกครึ่งนึงแม่งตกงานตกงานไปก็ไม่มีแดกพอไม่มีแดกผมอยากขอโทษไม่มีกิน
อ่า จี ดี พี ก็ไม่โต
ไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินเดือนแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อกองทุนกับบลวี
เออ
จะเอาเงินที่ไหนมาเทรดหุ้นกับบลวี
อ่าหุ้นหุ้นก็หุ้นก็ตก
แล้วสุดท้ายบลวีกำไรก็จะลดลง
อ่า
Google กำไรก็จะลดลง NVIDIA กำไรก็จะลดลงเพราะมึงกินตัวเอง
อ๋อ
มึงจะไล่พนักงานออกไปจนหมด แล้วพนักงานที่ออกไปหางานใหม่ไม่ได้อ่าอย่างมาถ้าหางานใหม่ได้ก็ไปอยู่ในสตาร์บัคเป็นปั๊มน้ำมันเด็กปั๊มไปกวาดถนน
อ่า ก็รายได้น้อยลงอีก
เออรายได้ก็มันไม่มีแล้วก็จะบริโภคอะไรจะซื้อบ้านที่ไหนจะซื้อรถยังไงจะซื้อมือถือใหม่ทำไมจะซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ทำไมเพราะไม่มีงานจะทำ มันกินตัวเองแล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกรอบแล้ววัน
นี่บอกบอกใครปะเนี่ย
ไม่บอกหลายคน
<laughs> บอกใคร
ไม่บอกให้เห็นว่ามันไม่ได้แพ้เพราะว่าเทคโนโลยีมันไม่ดี
อ๋อ อ๋อ
มันไม่ได้แพ้เพราะว่าเทคโนโลยีนี้จะหายไป
แต่เทคโนโลยีมันมา disrupt
แต่มันแพ้ว่าเทคโนโลยีนี้มันทำให้เกิดการ เสีย balance เขาเรียกว่า unequilibrium คือ equilibrium มันไม่มีความสมดุล
นี่วัดวัดเส้นเลยวัดเส้นเลยวัด
มันเมื่อใดก็ตาม demand กับ supply ก็มีสมดุลถูกไหมเมื่ออะไรก็ตามที่
อ่า
supply มันขึ้นเยอะๆคุณก็ต้องลด
อ่า
demand เพิ่มขึ้นเยอะๆคุณก็ต้องลดเพราะของมันแพงมันเป็นสมดุลทุกอย่างมันมีความสมดุลนะครับ เอ ไอ ดีแค่ไหน ดอท คอม ดีแค่ไหนรถไฟฟ้าดีแค่ไหนพลังงานทดแทนดีแค่ไหนนิวเคลียร์ดีแค่ไหนมันจะต้องมีจุด สมดุล
อืม
ของมันคุณไปใช้นิวเคลียร์เยอะๆอ้าวแล้วเดี๋ยวโลกเราจะมีปัญหาอะไรไหมอ่ะซึ่งเรื่องพวกนี้ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สุดท้ายมันจะกินตัวเองและมันกินแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง อ๋อ
แล้วมันกินแล้วครับตัวเลขนี้คือตัวเลขเมื่อวันศุกร์
อ๋อ
ว่าวันนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาจ้างงานแค่เอาเอานี้อันเดือน June เนี่ยจ้างแค่หมื่นสามเดือนสิงหาเนี่ยจ้างแค่สองหมื่น
อา
ก่อนหน้านี้จ้างกันเป็นสองสามแสน
อา
จากสองสามแสนจ้างงานเหลือเป็นหมื่นอัตราการว่างงานกำลังเพิ่มขึ้น
อ้าวก็ผมเห็นที่ผ่านมาพี่ พวกบริษัทใหญ่ๆอะ บริษัทใหญ่ๆเลยนะ Microsoft Alphabet อะไร lay off เยอะนะ
ก็นั่นไงและไอ้คนกลุ่มนั้นน่ะมันมันจะจะให้มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหรอจะให้ทำ YouTube เหรอจะให้ขายผ่านไลฟ์ไปเหรอแล้วใครจะซื้อ
เออ <laughs> ขายของ อา
ไลฟ์ไปเถอะก็ไม่มีคนซื้อเออมีแต่คนขายคือสุดท้ายมีแต่คนขายเต็ม
มีแต่คนขาย
feed เลยอ่ะ
อา
แล้วมีคน F น้อยลงอ่ะ
อา เพราะว่าก็กูก็ไม่มีตังค์ไปเอฟ
อ่ะ สุดท้ายก็ หนึ่งเดือนหนึ่ง สองเดือนสองสามเดือนสาม mid
อา มาทุกเดือนอะ
mid mid month end of the month คริสต์มาส
อาๆ ๆ อา
ขอบคุณพระเจ้า
อา
ขอบคุณพ่อแม่ด้วยเอาวันพ่อวันแม่
อาอา คริสต์มาส
คือทุกวันอสังหาอาวันอาสาฬหบูชาวิสาขบูชา
ครับ
ลด ค่าสังฆทงสังฆทานอะไรก็ว่าไปคือ
อาๆ
มันจะอยู่มันจะมีใครใจแล้ววันนี้ดูเด็กคุณจ้างงานอเมริกาแล้วคุณดูอัตราการว่างงาน
เริ่มขึ้นนะ
นี่ไง เอ ไอ มัน bite themselves ไง
อ๋อ
เอ ไอ มันกำลังตัดไอ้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 คอมพิวเตอร์เนี่ยที่มาทดแทนการคนที่มานั่งจดงานจดเอกสารต้องมานั่งจดแบบทีละบรรทัดบรรทัดไอ้กระดาษที่มันใช้น้อยลง
อาๆๆๆอา อา
ส่งเอกสารเป็นอีเมล
อา
สุดท้ายถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะทำให้การคนตกงานมากขึ้น
แม Messenger ลำบากอีก
อ่าแล้วตอนตกงานเขาก็จะไม่มีเงินมากินข้าวแกงพอไม่มีเงินข้าวแกงเขาก็เขาก็จะไปซื้อหมูซื้อเนื้อที่แมคโครได้ไหมเขาก็ไม่ไปซื้อหมูเนื้อแมคโครไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นก็ขายไม่ได้เซเว่นขายได้ก็ไม่มีกำไรไปจ่ายพนักงานพนักงานก็ต้องปลดพนักงานปิดสาขา
อา อาแม่ค้าก็ซวย อา
แล้ว เอ ไอ มัน มันจะโตไปเพื่อ
เออ
มันโตไปเพื่อฆ่าคนเหรอมันโตไปเพื่อให้บริษัทตัวเองเจ๊งเหรอ
อืม
มันจะโตไปเพื่อให้ NVIDIA ขายของได้น้อยลงเหรอ
ผมว่าส่วนใหญ่ผู้ประกอบการก็มองระยะสั้น กูลด cost ก่อน
อ่ะใช่เขา เขาอยากจะทำอย่างนั้นแต่เขาใจแต่แต่ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่คุณไปต่อเนี่ยคนอื่นเขามันจะเจ๊งกันทั้งระบบ
<laughs> กูลด cost ก่อน อา
มันรู้อีกทีหนึ่ง ก็คือ bubble แตก
อ้าว เปี้ยง
มันรู้อีกทีหนึ่งก็คือ รู้งี้ ลงทุนไปแล้วไม่มีใครใช้แล้วว่ะ
อา
ลงทุนไปแล้วไม่มีใครมาซื้อหุ้นกับกูแล้วว่ะ
อา
ลงทุนไปแล้วไม่มีคนมาซื้อหมูกับกูแล้วว่ะลงทุนไปแล้วไม่เห็นมันทำให้ยอดขายอาหารยอดขายสินค้าของเราดีขึ้นเลยว่ะ
ดีขึ้นเหรอ? อา
ทำไมเซมิคอนดักเตอร์ผลิตน้อยลงทำไมคนซื้อมือถือน้อยลงมันจะมา realize ตอนที่ราคาหุ้นมันไปแล้วครับและวันนี้ กราฟ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อันนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม บอกว่าบอกเลยว่าไอ้ mania phase เนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายรอบแล้ว
อา
และทุกครั้งที่เป็น mania phase ในแต่ละรอบเนี่ยอย่างเช่นรอบ หนึ่งเก้าสามศูนย์ Great Depression เชื่อไหมว่าช่วงนี้เกิดการ bubble ในเรื่องของพวกโทรทัศน์วิทยุ
อืม
คลื่น แปลกไหม
อืม
แล้วก็มา หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ อันนี้เป็น Oil Shock นะครับอันนี้เป็น อ่า dot com แล้วก็มี subprime นิดหน่อยไหม subprime จริงๆอ่ะดูไม่ได้อยู่ในนี้เพราะ subprime เป็นคลาสสิก
มันเป็นคลาสสิกคนแบบคลาสสิกอ่ะเออ
เอ่อ มันเป็น classic economy มันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยครับ แต่ปรากฏว่าอะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่ตรงข้างบนตรงนี้ครับ แล้ววันนี้เราอยู่ตรงนี้ผมใช้ Shiller พี อี นะครับ ว่าในก่อนหน้านี้ Shiller พี อี ก่อนที่ไอ้ Mania Phase มันจะระเบิดเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้ครับ สี่สิบเอ็ด เท่า Shiller พี อี คือเอาราคาวันนี้นะ หารด้วยกำไรสุทธิต่อหุ้นย้อนหลัง สิบ ปี
นี่นี่ของพี่มันสองพันยี่สิบสามนี่ถ้าเกิดถ้าเกิดอัปเดต
อ่า สองพันยี่สิบห้าแล้วครับ สองพันยี่สิบห้า ครับมัน
อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดอัปนึกว่านึกว่า
มันแค่ตรงนี้ ตรงนี้ สิบ ปีอะน้องเอ้ย
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นตรงนี้ ตรงนี้ก็อีก สองสาม ปี ตรงนี้อันนี้ตัวเลขล่าสุดแล้วครับ
อ่าอ่า
สองพันยี่สิบห้า
อ๋อ
ไม่ใช่ สองพันยี่สิบสาม ครับน้องเอ้ย นี่ตัวเลขล่าสุด
ครับผม
วันนี้ สามสิบเก้า เท่า
อ่า
ดอทคอม สี่สิบเอ็ด เท่า
ครับ
อ่า Oil Shock ยี่สิบสาม เท่า
อืม
Great Depression สามสิบเอ็ด เท่า
อืม
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบสาม เท่า
อืม
มันถูกดันขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเทคโนโลยีที่มันแพงขึ้นเรื่อยๆไม่ว่ากัน แต่วันนี้ให้รู้ไว้ว่าเส้นกราฟเส้นนี้คือเทคนิค
อืม
มันขึ้นไปชนแนวต้าน อันนี้คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ และวันนี้ Shiller พี อี อยู่ที่ สามสิบเก้า เท่า ตั้งคำถามเอาไว้ก่อนจบเอาหน้าใหญ่ ตั้งคำถามก่อนที่จะจบ Pi Snapshot วันนี้ คุณคิดว่า Mania Phase สุดท้ายจะต้องจบไหม
อ่าเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูอีกทีหนึ่งก่อน
เทคโนโลยีจะต้องจบไหม ทุกเรื่องมีวงจรของมันใช่ไหม และวงจรของมันมันถูกตัดสินว่ามันเยอะเกินไปใช่ไหม โลกสัตว์แต่ละชนิดสูญพันธุ์ ถ้าไม่นับรวมไดโนเสาร์โดนโดนไอ้ก้อนหินชนนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยจำนวนประชากรที่เยอะเกินไปใช่ไหม จำนวนสิ่งมีชีวิตที่เยอะเกินไปไหม จนก่อให้เกิด pollution และทำให้โลกเปลี่ยนแปลง และสุดท้ายก็สูญพันธุ์ แล้วก็พันธุ์ใหม่ก็เกิดขึ้นมา นี่คือวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต วิวัฒนาการของทุกสิ่งเป็นอย่างนี้ครับ สุดท้ายตัวมันเองแหละครับ ที่จะทำลายตัวมันเอง ไม่มีใครไปทำลายครับ ตัวมันเองนี่แหละครับ ที่จะไปทำลายตัวมันเอง และสุดท้ายมันก็จะวนเข้ามาสู่ลูปเดิมไปเลย ถ้าคุณเชื่อในทฤษฎีนี้ คุณคิดว่าวันนี้เศรษฐกิจอเมริกา เทคโนโลยี เอ ไอ หรือจะเทคโนโลยีรถสันดาป รถ อี วี ก็ได้นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ในจุดตรงไหนของไซเคิล และเราควรลงทุนอย่างไร จบ Pi Snapshot ประจำวันที่ เก้า กันยายนนี้ สนุกกว่าไปติดตามทักษิณ สิบโมงอีก
โอ้โห
อ่ะน้องเก่งต่อ
สุดยอด